จากผู้สร้างเดียวกับเดดอะไรด้วยยอดขายจำนวน หก ล้านเล่ม นี่จะเป็นคำสาบานที่จะเปลี่ยนชะตาของโลก สาบานรักราชันจอมเวท บทแม่มดอนันตรงค์เรื่องราวเริ่มต้นจากคุกะมุชิกิได้ไปเจอกับคุโรอิไซกะในสภาพที่คุโรอิไซกะนั้นได้เลือดท่วมทั้งตัว ในระหว่างที่มุชิกิกำลังดูอาการของเด็กสาวที่เลือดท่วมอยู่ตรงหน้านั้น เขาก็ถูกแทงเข้ามาที่กลางลำตัว หลังจากนั้นเขาก็สลบไป หลังจากที่มุชิกิฟื้นขึ้นมา ก็ได้พบว่าตัวเองได้กลายเป็นเด็กสาวที่จมกองเลือดตอนนั้นแล้ว แล้วคุกะมุชิกิจะสามารถทำหน้าที่แทนคุณคุโรสกิไซกะได้หรือไม่ แล้วใครกันที่เป็นคนที่สามารถทำให้คุณคุโรสกิไซกะบาดเจ็บได้ มาหาคำตอบไปพร้อมกันกับสาบานรักราชันจอมเวท บทแม่มดอนันตรงค์ ลิขสิทธิ์ในไทยเป็นของ Phoenix Next นะครับ คำเตือน คลิปต่อไปนี้จะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนในนิยาย ใครที่ไม่อยากถูกสปอย กรุณาเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ โอเค ทุกคนอันนี้เราก็จะเป็นการรีวิวหลังจากที่เราอ่านตัวของสาบานรักราชันจอมเวท บทแม่มดอนันตรงค์จบลงแล้วนะทุกคน ก็หลังจากที่เราอ่านตัวของสาบานรักเนี่ยจบแล้วนะ เราก็รู้สึกว่าอาจารย์โคชิทาจิบนะไม่เคยทำให้เราผิดหวังจริงๆ ก็เรื่องนี้ก็มีความ เป็น love comedy แล้วก็เป็นแฟนตาซีเนาะแต่ไม่ใช่ต่างโลกนะ โดยที่อาจารย์แกเนี่ยก็ยังให้กลิ่นอายความรู้สึกเหมือนเป็น Date A Live โดยที่มีกิมมิคต่างๆที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกัน อย่างเช่นการ อย่างตัวของ Date A Live จะเป็นการผนึกพลังภูตจากการจูบ อันนี้ก็เป็นการสลับร่างกลับมาเป็นร่างตัวตัวเองเนี่ยจากการที่ ตัวเองตื่นเต้นมากหรือมีการจูบกันเกิดขึ้นกันเอง ตัวของอาจารย์แกยังกิมมิคตัวนี้จากนิยายเล่มเก่าของเขาออกมาได้ค่อนข้างดี จากที่เราเป็นคนที่ดูอนิเมะจบมาแล้วทั้งห้าภาค แล้วก็ดูของ เรียกว่าไงดีไล่ติดตามนิยายของอาจารย์แกรู้สึกว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่ ทำออกมาได้กลิ่นอายคล้ายคลึงเดิม มีการดึงกิมมิคหลายอย่างออกมาได้ค่อนข้างดี มาพูดถึงตัวของนิยายตัว สาบานรักกันบ้างดีกว่า ตัวของสาบานรักเนี่ย อาจารย์ผู้แต่งแกก็มีความเปลี่ยนเนื้อเรื่องไม่ได้เป็นการผนึกพลังภูตแล้วเนาะเป็นการรวมร่างแทน มีการรวมร่างเนี่ยโดยที่อาจารย์แกเนี่ย ปูบทเริ่มต้นมาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยเพราะว่า มันจะมีเด็กผู้ชายที่ไหนเดินกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็อยู่ดีก็เจอใครก็รู้นอนจมกองเลือดอยู่แล้วโลกโดยรอบเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปทั้งหมดเลยจากตัว ของพลังในเรื่องเนาะก็ตึกรับฟ้าสองด้านจะชนกันเองก็คือแบบ เออโอเคน่าสนใจถามว่ามันเป็นความเป็น love com ตรงไหนพระเอกเราเนี่ยมันดันชอบ ไอตัวของ แม่มดอันตรงเนี่ยตั้งแต่แรกพบเลยก็คือแบบฮะ คนนอนจมกองเลือดอยู่แกจะไปมีอารมณ์ไปแบบ เขาเรียกว่าไงนะ จะมีอารมณ์ไปแบบไปชอบคนตรงนั้นได้ยังไงอ่ะเป็นถ้าเป็นเราก็คงจะไม่เนาะแต่ก็ไม่รู้อะเราเรามองว่ามันน่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ แล้วก็หลังจากที่ตัวของพระเอกเนี่ยมาตื่นขึ้นมาจาก โดนแทงข้างหลัง แล้วก็กลายเป็นแม่มดอนันตรงไปแล้วเนี่ย ก็การปูบทกับเนื้อเรื่องอ่ะค่อนข้างดีมีความให้กลิ่นแบบเป็น เป็นระบบโรงเรียนเนาะมันก็กลายเป็น เขาเรียกว่าไง love comedy ในรั้วโรงเรียน เพราะว่าตัวของมุชิกิเนี่ยหลังจากที่ โดนกลายร่างเป็นคุณแม่มดเนี่ยก็ไม่สามารถใช้พลังของคุณแม่มดได้เต็มที่ ก็ทำให้ตัวมุชิกิเองเนี่ยต้องเข้าไปเรียนในโรงเรียนเวทมนต์นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการปูบทที่ค่อนข้างโอเคเลยทุกคน หลังจากที่เราได้อ่านจบทั้งเล่มเนี่ยมีการคลายบทกับเนื้อเรื่องได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็ มีการที่เขียนค่อยๆไล่ระดับสร้างปมให้ผู้อ่านเนี่ยค่อนข้างน่าติดตาม ก็สำหรับเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็น่าอ่านต่อ ก็โดนจัดไปแล้วประมาณสองเล่มนะทุกคน ก็เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อ แล้วก็ เนื้อเรื่อง จะดำเนินต่อไปด้านไหนเนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับคนที่อยากอ่านการ์ตูนแนวที่เป็นต่างโลกหรือว่าแบบไม่เชิงต่างโลกเนาะต้องบอกว่ามีพลังพิเศษเนี่ย ก็เรื่องนี้ก็น่าสนใจเลย ก็สาบานรักราชันจอมเวทบทแม่มดอนันตรงอารันตรงเนี่ยก็ค่อนข้าง น่าติดตาม ก็ สำหรับ การรีวิว ที่เป็นเชิงให้ไปคิดต่อเองเนี่ยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่โอกาสนะครับ สวัสดีครับ